โอ้พี่ครับพี่ครับโอ้ เฮ้ยเป็นกัน50-50ไหม
หืม
เป็นกัน50-50ได้ไหม
อ่า
ได้ใช่ไหม
อ่า
เอานี้โอเค จบโชคดี
ครับ
สวัสดีครับ ผม My Mate Nate นะครับ และนี่คือเพื่อนของผม
สวัสดีครับผมชื่ออเล็ก
วันนี้ฝรั่งสองคนนี้อยากจะทดสอบคนไทยว่าผู้คุณจะทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่
พร้อมไหม
ป่ะ
น้องครับ
Oh, hey, hey.
น้องน้อง น้องน้อง
No, shh, shh, shh. มีหมื่นเอาแบ่งกันไหมก็ไป เฮ้ย Hey.
พี่ครับพี่ครับ
Hey, hey, hey.
พี่ครับพี่ครับ
Hey, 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 hey. Look, shh, แป๊บนึง โอ้ เอาคนละครึ่งไหม
คนละครึ่งครับผม
คนละครึ่ง
ได้เลยเดี๋ยวโอเค
เย่ ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นกัน50-50
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เป็นไรมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเป็นกัน50-50
ไม่เอา
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเดินไปเดินออกไปแล้วไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรพี่
อยากเป็นกันไหม
เฮ้ยผมว่าไม่ดีกว่าไปคืนเจ้าของเขาดีกว่า
มันมี10,000 บาทเป็นกัน5,000
ไม่ได้ไม่ได้
Come on come on เป็นกัน50-50
ไม่ได้
ทำไมนี่แหละนี่แหละนี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอา
อ๋อเดี๋ยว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  เฮ้ยคิดว่าเป็นกันไหม
ไม่แบ่ง
50-50
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
ไม่เป็นกันหรอ
ไม่แบ่งน้องน้องน้อง น้องผู้หญิง
เฮ้ยโชคดี
โอเคโอเค
มากขอบคุณมากครับ
พี่ครับ อยากเป็นกันไหม50-50หนึ่งโอ้มันมี10,000 บาท1 2 3 4 5เอา5,000ละกัน ขอบคุณมากอย่าบอก Stop. Stop. What?
Yo, you need to return it, man.
What?
It's his money. Come on.
โอ้มันมี10,000ไม่เป็นไรเขาเข้าในห้างไม่เป็นไรเขาเข้าในห้างแล้ว เอา50-50
พี่คะ
ไม่เป็นไรพี่
พี่กับ
I think she's selling. <laughs> พี่ครับ เห็นกล้องไหมครับตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังทดสอบว่าคนจะทำสิ่งที่ถูก ขอบคุณมากที่พยายามหยุดผมจริงๆ ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่ช่อง YouTube ว่า my mate nate การกดติดตามช่วยผมทำคลิปแบบนี้มากยิ่งขึ้น และอย่าลืมว่าผมลงคลิปใหม่ทุกวันศุกร์ตอน6โมงเย็นเจอกันอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ
Don't waste your time away in night.